สวัสดีค่ะมาพ้อกับบ้านน้องนะจ๊ะคือเก่าเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ก็สิเห็นหน่อไม้อีกแล้วเนาะจ้ะเนาะ มันยุคประหยัดเนาะจ้ะเนาะ มื้อนั้นหน่อไม้มันเหลือหลายก็เลยแบ่งไว้จ้ะมื้อนี้ก็น้องก็เลยสิพามาผัดกะเพราเนาะจ้ะอาหารจานด่วนยามมื้อเช้าเนาะจ้ะเนาะ ก็อย่าว่ากันเนาะหน้าตาก็เป็นแบบนี้แหละจ้ะนี่ก็เตรียมไว้แบบสำเร็จเลยเนาะ หมูกระเทียมนี่ก็เครื่องก็มี รสดีชูรสนี่แหละจ้ะใส่เกลือน้ำตาลนี่แหละนี่ก็หน่อไม้เนาะจ้ะเนาะนี่ ใบกะเพราจ้ะมื้อนี้สิผัดหน่อไม้ หมูผัดหน่อไม้ใบกะเพราเนาะจ้ะเนาะ ก็มีหยังก็กินนั่นเนาะจ้ะเนาะยุคประหยัดเนาะจ้ะเนาะ อย่าว่ากันเด้อจ้ะ มาจ้ะมาผัดกันเดี๋ยวจะให้พี่นิกรมาผัดต่อจ้ะทีนี้ จ้ะ อันนี้นอกสิแยกกระเทียมกับพริกออกกันเนาะจ้ะเนาะมันสิจาม <laughs> เพราะว่า คนผัดบ่เท่าใดล่ะคนถือกล่องเป็นภูมิแพ้ก็สิจามจ้ะก็เลยแยกผัด เอาหมูลงผัดเลยจ้าพี่ มื้อนี้เช้าอาหารเช้ามื้อนี้ก็สิได้กะเพรา หมูผัดใส่หน่อไม้เนี่ยนะจ๊ะเนาะ กินง่ายๆอยู่ง่ายๆค่ะยุคประหยัดเนาะอิหยังก็แพง ช่วงนี้ของก็แพงจ้ะ มีหยังก็กินแบบนั้นเนาะจ้ะเนาะง่ายๆทอดหน่อไม้ลง จ้ะเอาลงเลยค่ะลงเลย เอาน้ำในครกใส่สิน้ำมันเป็นน้ำพริก เสียดายนะจ๊ะเนาะ <laughs> หน่อไม้บ่ได้ตั้งใจว่าจะมาเฮ็ดแนวนี้เนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็เลยหั่นแบบโคโลเคเลมาสินะ ว่าสิต้มจืดเพราะว่าบังเอิญคนก็เป็นบ้านก็สิกินแบบอาหารอีสานอีสานเนาะจ้ะ อันไปทั้งต้มจืดก็สิบ่ค่อยถนัดเนาะจ้ะเนาะ นี่แหละค่ะสิถนัดแบบนี้แหละจ้ะ บ้านๆเนี่ยสิล่ะจ้ะเนี่ย กะเพราแน่แกงอ่อมแน่พวกนี้จ้ะ เฮ็ดแบบเน้นๆกับข้าวบ้านเฮาเนาะเพราะบ้านน้องกินแบบนี้จ้ะ เทลงเลยค่ะ ปรุงรสเบ็ด <laughs> ปรุงรสสำเร็จจ้ะ มันสุกแล้วจ้ะเดี๋ยวให้มันเดือดสักหน่อยเอาใบกะเพราลงก็เสร็จแล้วนะเพราะหน่อไม้มันก็สุกแล้วจ้ะ บ้านน้องจะผัดมีน้ำหน่อยหนึ่งด้วยจ้ะเดี๋ยวเพราะว่า กินกับข้าวเจ้าเนาะ แบบแล้วก็จะเป็นคนชอบว่าน้ำมันคลุกข้าวกันน่ะ บางคนเขาอาจจะกินแห้งๆแต่บ้านน้องจะกินออกน้ำๆหน่อยจ้ะ เอาเดือดแล้วจ้ะพ่อเอากะเพรามาลงเลยจ้ะ นี่ดูกะเพราเรามาเดี๋ยว กะเพรา โดนฝนงามงามใส่เยอะหน่อยค่ะ <coughs> ขอโทษค่ะเสียงแหบ เมื่อวานฝนก็ตกหนักอยู่ ช่วงนี้ฝนตกเกือบทุกวันเนาะฝนหลงฤดูมันก็เรียกเนาะ แม่นบ่พี่กอด
โอ้บ่หลงดอกมันสิใกล้สิหน้าฝนแล้วล่ะ
ปิดเตาปิดเตาค่ะปิดเตา
หน้าฮ้อนผ่านเดี๋ยวก็หน้าฝน เอา
เอาใบกะเพราออกจากกันนะกอดกันกลมเลยนะ <laughs> นี่พ่อจ๋า ตักเลยค่ะ ใบกะเพรานี่ก่อนกอดกันกลมกัน จะแปลงจานถือตรงๆค่ะ จานถือดีๆจะแฝง <laughs> เดี๋ยวคนดูลายตา <laughs> หน่อไม้นะคะอาหารจานด่วนตอนเช้าเด้อจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านน้องนะจ๊ะหน่อยนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยค่ะเพื่อเป็นกำลังใจจะได้ทำคลิปต่อไปนะคะ กราบขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ